ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระกับผมหนึ่งมุมหนึ่งฟาร์มกับผม วันนี้มาในรูปแบบพิเศษไม่ต้องเห็นหน้าผม แต่เห็นหน้ามาเหมือนหน้าผมแหละ วันนี้ก็พอดีปล่อยลูกหมา ตากแดดก็เลยเอามา แนะนำนิดนึงว่า เราจะมีวิธีดูยังไงหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงทำไมหมาลูกหมามันถึงแตกต่างกันก็คือของคนอื่นหรือที่อื่นอาจจะไม่แตกต่างแต่สำหรับของผมมันแตกต่าง เพราะอะไรผมเคยพูดไปแนวคลิปนึง แต่ไอคลิปเนี่ย ผมมาพูดถึงความน่ากังวลว่าทำไมไอมาพะเนี้ยเนี่ยไอตัวพะเนี้ยทำไมกับพะเนี้ย อายุมันก็ไล่เลี่ยกัน ไอตัวเล็กเนี่ยแก่ไปอีกไอตัวเนี่ยโอ้ดูตัวดิฮะเทียบกันเทียบตัวใหญ่กว่ากันเยอะเนี่ย ไว้ใกล้ๆกันแต่มีความแตกต่างกัน ก็มันเกิดมาจากอะไร ก็คือมันก็เกิดจาก ไอมาเนี่ยในคอกหนึ่งอ่ะมันมีลูกเยอะ ไอเนี่ย ลูกตัวเดียวกินเต็มทีเลยเนี่ยพยายามช่วยมันเลย พยายามผมก็พยายามช่วยมันอยู่ว่า คอยดูมันว่าต้องคอยเนี่ยกลัวขาจะเสียกลัวไขจะไม่ลงกลัวเส้นลังกลัวอะไรจะเสียคือต้องประคองไม่ให้อ้วนมากไม่ให้อ้วนไปฟนีเนี่ยต้องพามาหัดเดินให้มันนั้นเนี่ยแต่อย่างไอมาพะเนี่ยลูกมันเยอะไอคอกนี่ลูกหลายตัว ลูกเนี่ยยังไอคอกนี่ เนี่ยคอกนี่ไอคอกสีดำนี่ลูกหลายตัวพอลูกหลายตัวปั๊บก็เลยทำให้มาเนี่ยมันตัวเล็กแม่มันกินให้กิน เลี้ยงแบบเลี้ยงไม่เต็มทีไว้ง่ายแต่ว่าผมจะเน้น เอาอาหารให้เลี้ยงให้แม่มาเลี้ยงเองแล้วก็อาหารเสริมก็คือให้มันโตตามร่างกายของมันนะ คือไอมาลักษณะสรีระพะเนี้ยเนี่ยพะเนี้ย พอโตมันจะแกร่ง ก็คือโดยตัวของมันนะพอโตมันก็โตเหมือนกันนะแต่ตอนเล็กๆอ่ะคือ มันกินนม ไม่เต็มทีมันไอตัวเดียวไอตัวเดียวมันกินเต็มทีพอกินเต็มทีมันก็โตเนี่ยไอพะเนี้ยมันกินแบบก็กินมันก็โตตามสภาพมันก็เฟิร์มอ่ะแต่ว่ามันตอนเทียบกับฟาร์มสมบูรณ์อ่ะนี่เราต้องแยกกับฟาร์มสมบูรณ์กับฟาร์มสวย ไอมาสมบูรณ์อ่ะผมใครเห็นก็ชอบเนี่ย ใครเห็นก็ชอบโอ้มันดูมินมันน่ารักแต่โอ้โหเนี่ยหมาสมบูรณ์มาเนี่ยใครเห็นเขาก็ชอบแต่สำหรับผมอะ ผมมองว่า เนี่ยอย่างพะเนี้ยเนี่ยพะเนี้ยอย่างพะนี้ เนี่ยพะเนี้ยเนี่ยคือมาเพราะที่ว่าแม่มาเลี้ยงพอดีก็คือประมาณ 4-5 ตัว 4-5 ตัวเนี่ยแม่จะเลี้ยงพอดี เนี่ยพะเนี้ยเนี่ยพะเนี้ยแม่มันจะสมบูรณ์นิดนึงแต่พอขึ้น 7-8 ตัวตัวมันจะเล็กๆพอตัวเนี่ยตัวมันจะเล็กๆพอนี้พอขึ้น 7-8 ตัวแต่ว่าคอดีก็ไอ้หมา 7-8 ตัวเนี่ย มันจะดูแข็งแกร่ง มันจะดูแข็งแกร่งฟ้า มันจะดูเหมือนแต่ว่า มันดูมันแต่ว่าดูง่ายฟักนะการเดินการเฮินพวกเส้นลังพวกอะไรเนี่ยละเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเลยไอ้พวกนี้ไม่มีปัญหาเลย ไอ้พวกคนนี้นะเนี่ยคนเนี้ยแต่ไอ้คนนี้โอ้โห ผมดูแล้วนะมันก็น่ากังวลเนี่ยเพราะว่าฟ้าจะประคองตัวโอ้โหลำบากมากเลยเดี๋ยวดูมันเดินเหินดิ เนี่ยผมก็จะคอยพบเนี่ยคอยนั่นคอยดูมาให้ตาก ให้ยืนตากแดดมาให้หัดเดินมาเนี่ยแต่อันเนี้ยตอนนี้ ขาเริ่มโอเคเนี่ยเห็นไหม ก็เนี่ย มันจะเนี่ยอย่างพันเนี้ยมาเนี่ยเราดูตรงหางเนี่ยหางมันจะเลี้ยวๆแสดงว่าไอ้พันเนี้ยตอนเล็กๆมันเกิดความผิดพลาดเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยตอนเล็กๆมันเป็นโรคท้องอืดอยู่พักนึง ก็เนี่ยหางมันจะไม่ฟูมันตัวอื่นเห็นไหมไอ้ตัวดำเนี่ยพอมาดูเนี่ยก็คือ มันก็โตปกติอะแต่ว่าความสมบูรณ์ของมันอะ ความสมบูรณ์ของมันอะเราดูจากหางอะ มันจะไม่เหมือนเพื่อนเขาเนี่ยนะ เนี่ยมันจะไม่เหมือนเพื่อนเขาเนี่ยคอกเดียวกันเนี่ยพวกเนี้ยมันจะสมบูรณ์ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าไอ้ตัวดำเมื่อกี้หางมันจะ เลี้ยวๆแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มมาสมบูรณ์แล้วมันเริ่มเขาเหมือนปกติแล้วแต่มันจะเหล็กกว่าเขาเนี่ยอย่างพวกเนี้ย มันจะเหล็กกว่าเขาในคอก <coughs> กับไอ้คอกเนี่ยสีตัวแต่ไอ้ตัวเนี่ยเหล็กกว่าเขานิดนึงเพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆเขาจะโตฟ้าเนี่ยนะ เพื่อนๆเขาจะโตฟ้าแต่ว่าเนี่ยมันก็เกิดจากเนี่ยให้ดูที่หางตัวหางเลี้ยวๆหางไม่มีฟูก็แสดงว่า มาคอกนั้น มันอาจจะ กินไม่เต็มทีไม่สมบูรณ์อะไรเนี่ยก็คือเนี่ยนะยายพวกเนี่ยคือเนี่ย พวกเนี้ยถึงมันจะพอมันจะอะไรแต่หางก็จะฟูเลยนะ ก็คือมันเกิดจากความสมบูรณ์ของมันอะแต่ว่าเพียงแต่ว่าลูกมันอะ ในคอกมันอะลูกมันหลายตัว มันก็เลยทำให้ ห่างมันจะไม่เป็นแบบนี้เนี่ยห่างปกติมันจะฟูให้ล่าให้มันไม่สมบูรณ์ยังไงมันก็ฟูเห็นไหมแต่ไอตัวเนี่ยนะแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มฟูแล้วแต่ลองเป็นหมาเป็นเหลียวแสดงว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ว่าที่ผมบอกอะให้มันมามันแตกต่างกันยังไงอะ แต่พอมันถึงจุดจุดหนึ่งอะมันก็ไปตามพันธุกรรมของมันอะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายมันสวย รูปร่างมันใหญ่มันก็ใหญ่บางตัวเล็กๆเนี่ยกองแก้งกองแก้งพวกเนี้ยพอโตมาโตไปเนี่ยพอเนี้ยพอนี้กับพอเนี้ย ใครจะบอกได้ว่าไอ้นี่ไอ้ตัวดำเนี่ยมันอาจจะโตฟ้าไอ้ตัวสีน้ำตาลนี่ก็ได้ เห็นไหม เพราะว่าอนาคตอะเราไม่รู้แล้วก็ลองเป็นหมาที่มันมีเลือดของ หมาสีข้าวน้ำตาลอยู่เนี่ยผ่าขาวน้ำตาลไปเนี่ย มันโดยกระโหลกโดยอะไรเนี่ยมันจะใหญ่ประมาณสีข้าวเท้า ปกติอยู่แล้วดังนั้น มาพวกนี้มันก็เลยมีข้อแตกต่างกันตั้งแต่เกิดโดยไม่ว่าจะเป็นตัวของการลูกในคอกมันเยอะ แม่เลี้ยงไม่เต็มทีการเสริม แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยถ้าไอ้ลูกเยอะๆแล้วเขาเลี้ยงให้สมบูรณ์เสริมดีๆอ่ะมันก็ดีมันก็สมบูรณ์ แต่ที่ผมบอก ความน่าเป็นห่วงคือพวกเนี้ยเนี่ย ตัวอื่นๆเขาวิ่งกันวิ่งเล่นกันตุ่มตุ่มนะไอ้นี่นอนเงียบเลย เนี่ยเหนื่อยละเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมนอนเงียบเลยเหนื่อยเนี่ยตัวอื่นเขายังวิ่งกันอยู่เนี่ย ตัวอื่นเนี่ยเขายังวิ่งได้ แต่ไอ้นี่ผมมานอนเงียบเลยเนี่ยนอนเงียบเลยเนี่ยคือคนเห็นใครก็ชอบนะพวกเนี้ยมันน่ารักมันโอ้โหมันดูเราโอ้โหนี่นะมีแต่เนี่ยโอ้โหความน่ากังวลคือ ลองมาแล้วเลี้ยงให้มันเป็นลักษณะพวกเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเดินก็ไม่ค่อยไหวแล้ว ถ้าดูแลไม่เป็นไปอยู่พื้นลื่นพื้นอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขาเรื่องโครงสร้าง เรื่องของ เส้นลังเรื่องของค่าหน้าค่าหลัง เรื่องโอ้มันจะเสียซกๆหมดเลยลองเป็นตัวผู้ก็โอกาสที่ไข่จะไม่หลงอ่ะสูงมากถ้าเราออกกำลังกายไม่เป็นไม่ได้ดูแลดีอ่ะ มันมีโอกาสเสียมากกว่า โอกาสเสียมากมากมากกว่าได้อ่ะผมถึงบอกผมถึงไม่ค่อยแนะนำถ้าเราไม่รู้อ่ะบางครั้ง เราก็โอ้ยแม่เอาอ้วนไว้ก่อนเอาโตไปก่อน คือคนไทยชอบหมาตัวโตๆแต่จริงๆหมาบางแก้วมันเป็นหมาที่มันเป็นหมาสปิตไทยนะ มันเป็นหมาไซส์ขนาดกลางตัวไม่ได้ใหญ่มาก เป็นหมา ปากแหลม หูเล็กปากแหลมเนี่ย เป็นหมาไซส์ขนาดกลางๆเราไม่จำเป็นต้องไปแข่งความใหญ่โตพอ เราไม่ใช่เซนต์เบอร์นาร์ดเนาะใช่ไหม <laughs> ทำหน้าเป็นเซนต์เบอร์นาร์ดเห็นของผมก็ชอบผมว่ามันน่ารักแต่ว่า สำหรับคนที่ไม่เข้าใจอันตรายก็เลยมาทำคลิปให้ดูว่าเนี่ยพันเนี้ย พันนี้หมาพันนี้มันแตกต่างเพราะว่าไอเนี้ยตัวเดียว ไอเนี้ยลูกตัวเดียวไอเนี้ยลูก7ตัวขึ้นไปตัวมันก็จะเล็กๆนิดนึงไอพวกนี้ตัวลูกพอดีเนี่ย3 4 5ตัวเนี่ยพอ4 4 5ตัวเนี่ยลูกตัวมันจะชัดๆเนี่ยไอตัวนั้นไอดำนี่ใช่ไหมตัวมันจะเล็กนี่ไอตัวไอดำนี่จะคอ7ตัวเนี่ย ไอขาวน้ำตาลเนี่ยเพราะเลือดขาวน้ำตาลด้วยแล้วก็เป็นมาที่มีเลือดน้ำตาลแล้วก็มีลูกไม่ ไอคอกมันมี4ตัวตัวมันก็เยอะตัว จะดูใหญ่สมบูรณ์เนี่ยผลของเลือดผลของลูกก็มีผลหมดแต่ว่าหมาของผมส่วนใหญ่ผมไม่ได้อัดผมจะให้มันกินนมแม่มันเพราะว่า มันมีผลต่ออายุคนตอนโต ตัวเล็ก ตอนเล็กๆแต่พอโตมันโตแล้วเพราะมันแข็งแรง มันจะไม่ค่อยเจ็บป่วยมันจะไม่ค่อยเป็นโรคมันจะเป็นหมาที่ค่อนข้างจะแข็งแรง ในตัวของมันปรับตัวใดดี นั้นไม่ต้องไปเลี่ยงอะไรมากไม่ต้องมีข้อกังวลมาก เพราะว่ามันพื้นฐานของร่างกายมันภูมิคุ้มกันมันดีจากน้ำนมแม่มันนี่แหละ จะดีที่สุดเลยเนี่ย ก็เลยเอาเก็บมาฝาก ในวันนี้ก็ดูงงๆหน่อยลองหัดทายไหมดูหมาไปเรื่อยๆวันนี้ปล่อยมันเล่นแดดแสงแดดสำคัญ ให้มันได้แดดมั้ง มาจะแข็งแรงเนี่ยนะเนี่ยผิดกันเลยเนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมแต่พอดูยืนดูอะไรแหละครับมันก็จะทำให้มันมีสิ่งแตกต่าง พูดไปก่อนเงยไป <laughs> ถือไปมือเมื่อยแหละโอเคครับผมเนี่ย เนี่ยมันก็มีความแตกต่างเนี่ยโอเคสวัสดีครับผม